สวัสดีครับนะครับ ผมจ่าออโต้นะครับ จากคำถามนี้เลยนะครับ น้องบอกว่าผมหนีได้ สิบห้า ปีแล้วนะครับ ผมจะสามารถไปถ่ายบัตรประชาชนได้ไหมนะครับ ขั้นต้นแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับท่านที่หนีทหารจนหมดอายุความนะครับ อย่างแรกก่อนนะครับ ที่น้องต้องไปทำก็คือหนึ่งนะครับ ให้คุณกลับไปยังต้นสังกัดนะครับ ที่ท่านเคยเป็นทหารอยู่นะครับ เพื่อไปขอใบปลดนะครับ ถ้าเกิดว่าจะไปแล้วเนี่ยมันอายๆหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ต้องรับชะตากรรมกับสิ่งที่เราได้ทำไปนะครับ เพราะมันเป็นการกระทำของตัวเราเองนะครับ หลังจากนั้นเสร็จนะครับ ให้นำใบปลดนะครับ ไปยื่นที่อำเภอบ้านที่ท่านอยู่ หรือทะเบียนบ้านที่ท่านจะเข้าอยู่นะครับ เพื่อแจ้งกับเจ้าพนักงานที่ทำนายทะเบียนนะครับ หลังจากนั้นเสร็จก็จบสิ้นกระบวนความครับ ก็ทำมีชื่อในทะเบียนบ้านก็สามารถถ่ายบัตรประชาชนปกติได้แล้ว แต่ท่านเก่งจริงๆนะหนีได้ครบ สิบห้า ปีนะครับ หากใครเกิดทะเลาะกันหรือว่าผิดใจกันอยู่นะครับ แต่รู้ว่ามันหนีทหารเนี่ย แจ้งตำรวจจับมันได้เลยนะครับ มันเขาตำรวจไปจับเสร็จนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคดีอื่นด้วยนะครับ โทษหนีทหารจะเพิ่มเป็น ห้า ปีสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ